สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน น้ำใจ จากทุกๆท่านหลั่งไหลมาไม่หยุดเลยนะคะ หลั่งไหลมาให้กับแม่เกียงเยอะมากมายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างกล่องนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านได้ส่งมาให้แม่เกียงนะคะ แม่เกียงคะป้าตุ๊กส่งยาแก้ปวด แก้ตึงเส้นมาให้ ลองใช้นะคะ และที่เป็นซอง คือเกาะเอี้ยะแก้ปวดเนี่ยนี่นะคะเกาะเอี้ยะแก้ปวดนะคะ ใช้เวลาฉุกเฉินปวดตรงไหนปิดตรงนั้นไม่นานก็หาย ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะป้าตุ๊กจากป้าตุ๊กนะคะกราบขอบพระคุณป้าตุ๊กมากๆเลยนะคะป้าตุ๊กนี่ก็ได้ส่งคอนโดแมวมาให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ได้ส่งยามาให้แม่เกียงนะคะ เนี่ยค่ะได้ส่งยามาให้แม่เกียงนะคะ ให้แม่เกียงรับประทานดูนะคะ เนี่ยค่ะ แม่เกียงกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆท่านก็เป็นห่วงเป็นใยแม่เกียงนะคะ แล้วก็ อีกกล่องหนึ่งนะคะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ดีมากๆเลย ดีทุกอันเลยนะคะยี่ห้อสุกายะนะคะ ใช้รู้สึกว่าเย็นสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ส่งอันนี้มาให้นะคะน้ำมันพิมพิลาเนี่ยค่ะ แม่เกียงใช้ทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ใช้ทุกอย่างเลยนะคะ หลายๆท่านส่งมาให้นะคะตั้งก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันแม่เกียงใช้ทุกอย่างนะคะแล้วก็แบ่งคุณตาใช้ด้วยนะคะ อันนี้ฉีดเป็นสเปรย์ฉีดนะคะเนี่ยใช้ฉีดแล้วก็เย็นนะคะอันนี้แบบสุดร้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันทานะคะหอมมากเลยนะคะ หอมมากๆเลย กลิ่นกาสลองนะคะแม่เกียงเข้าไปดูใน คลิปของเขาแล้วนะคะกลิ่นกาสลองหอมมากๆเลยนะคะ มาที่กล่องนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ จากใครเนาะ คุณศศิธรนะคะศศิธรนะคะ นี่อะไรเอ่ย อันนี้เป็นปลานะคะปลาร้าคั่วนะคะ โอ้ยน่าทานมากๆเลย ปลาร้าคั่วนะคะขออนุญาตกระเถิบอันนี้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะปลาร้าคั่ว2ถุงนะคะ แล้วก็อันนี้อีกอย่างเนาะหัว เชโป้แน่ๆเลยนะคะเนี่ยไว้ทอดกับไข่นะคะแล้วก็มีอาหารหมานะคะแม่เคียงกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านเมตตานะคะ บรรเทาปวดบรรเทาปวดเนี่ยค่ะ ทุกท่านเมตตามากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่เกียงกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เห็นแวบๆนี่ก็คืออาหารเด็กๆนะคะเนี่ยกินดีมากเลยนะคะ <laughs> เอาไว้เป็นอาหารเสริมพิเศษนะคะเพราะว่ากินเป็นอาหารหลักไม่ได้นะคะเพราะแพงมากอันนี้ก็มาจาก FC ทุกท่านเช่นกันนะคะคือทุกท่านได้ดูคลิป ที่แม่เกียงลงไปทำให้แม่เกียงมีรายได้นะคะแม่เกียงก็ได้มีสตังค์ที่จะมาซื้ออาหารให้กับเด็กๆดีๆให้กับเด็กๆกินนะคะแม่เกียงนี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ช่วยดูคลิปดูโฆษณากับแม่เกียงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเสียงใบบุญเรียกแม่ใหญ่เลย อันนี้ก็กล่องน้ำมันนะคะแม่เกียงเก็บมาไว้ในบ้านนะคะแม่เกียงก็จะไปถวายพระด้วยนะคะแม่เกียงได้บอกเจ้าของเขาไว้แล้วนะคะแม่เกียงจะเอาไปถวายพระพอดีมีพระท่านปวดขานะคะจะเอาไปถวายพระด้วยนะคะสาธุกับท่านด้วยนะคะ แบ่งไปถวายพระแบ่งให้คุณตาคุณยายแถวๆนี้ได้ทากันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ของกินด้วยนะคะทุกอย่างเลยนะคะที่ทุกท่านเมตตามานะคะไม่ว่าคอนโดแมวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกๆอย่างที่เมตตามาให้กับแม่และเด็กๆนะคะแม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใบบุญก่อนเขาเรียกแม่ จ๋า แม่อยู่นี่ค่ะลูกอยู่ไหนคะ อ๋อมีแต่คนไม่รักหนูเหรอลูกพี่ๆเขาแกล้งหนูเหรอคะ จ้า พี่ๆเขาแกล้งหนูอันนี้ว่าไงลูก ว่าไงคะแม่นกน้อยกับน้ำข้าวว่าไงลูก ว่าไงคะ จ้าใบบุญมีแต่คนแกล้งนะคะ ข้าวกล้องก็ตีข้าวปุ้นก็ตีนะคะสงสารใบบุญมากๆเลย แล้วใบบุญชอบขู่เพื่อนด้วยเดี๋ยวแม่เข้ามาลูก ไปแล้วน้ำข้าวไปแล้ว จ้าใบบุญก็ชอบขู่เพื่อนเพื่อนก็เลยตีเอาน่าสงสารเลยติดแต่แม่ นะคะลูก มาหาแม่มาหาแม่นะคะ ข้าวตังก็ตามแต่แม่ตามใบบุญ <laughs> เอ้ยเด็กๆมีคนติดแม่